โอ้เมาส์แหลกไอสัตว์เอ้ยเมาส์แม่งแหลกอีกแล้วเย็นแม่ ไม่ไหวว่ะ เมาส์แม่งชอบหล่อนนะคะเมื่อกี้แม่งงัดหัวไม่ขึ้นเลยไม่งั้นแม่งตายไปแล้ว กูอยากจะลองไอ้เย็นแม่ไอ้สัตว์ มึงโหดเกินไปไหมจริงๆอ่ะผมยังไม่ได้เอาจริงเว้ยทุกคนมันไม่ได้โหดอะไรหรอกนะแต่ผมยังไม่ได้เอาจริงครับ อย่าห้าวกับพี่เดี๋ยวน้องได้กินข้าวราดหน้านะครับ อีกแล้วไอ้สัตว์มึงเล่นปืนเหี้ยอะไรของมึงวะ อุ้ยมึงแกล้งกูปะเนี่ย พวกมาหาแม่งเลยสัส โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูจะโกนหาแม่งไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้พ่อมึงดีมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยสกปรกเกิน โคตรสกปรกไอ้สัตว์เอ้ยวันนี้กูได้แต่อ้างว่ะวันเนี้ยไม่พิ้วเลย โอ้ไม่ตาย Fuck you man fucking man อย่าทะลึ่งกับกูนะไอ้เหี้ย กูอ่ะมันตัวตึงแมนดีเซิร์ตแมนดีเซิร์ตไหมครับน้องน้องชาย ดีเซิร์ตนะเดี๋ยวพี่จะชนะให้ทุกคนดู ในเมื่อกูได้ปืนที่เลวร้ายที่สุดในของกูละแต่วันเนี้ย กูก็ต้องเอาคืนแม่ง ด้วยสิบเท่า ตายไปดิหัวแตกเฮ้ยเชื่อลูฟี่ลูคีกูนี่แม่มึงอย่าห้าวกับพี่กูนี่แหละของแท้ หัวเราะทีหลังดังกว่าไอ้ มันจะโหดเกินไปอ่ะซ้อมยิงซ้อมยิงครับน้องให้เวลาซ้อมยิงครับ โอ้ ไอ้บอลแม่งกดไม่ติดว่ะทุกคนเจมไม่แกล้งพี่อีกแล้วไอ้สัตว์ไม่งั้นกูไม่ตายหรอกนะไอ้เหี้ยกดไอ้บอลแล้วไอ้เหี้ยไอ้บอลมันกดไม่ติดแค่นั้นเองไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ อะไรวะ จี เอ็ม แกล้งพี่ตลอดเลย จี เอ็ม เฮ้ยสองพวงว่ะ ผมต้องกดแม่งสองนัดละทุกคน เออะก็จะเล่นระเบิดตลอดเลยไอ้ลูกเหี้ยแล้วมึงเนี่ย หัวแตกไปดิไอ้สัตว์ไม่เห็นตัวกูหรอกไอ้สัตว์กูไม่กูไม่ให้มึงกูไม่ให้มึงเห็นกูหรอกไอ้เหี้ย อย่างงครับไม่เห็นตัวกูตายได้ไงเพราะกูมันคมอยู่แล้ว เกิดมาวันสอดลูกเดียวเฟี้ยวจัดหล่อเลยกู สามสี่แล้วทุกคนเนี่ยแม่งตึงจัดว่ะ โดนไหมวะ โอ้ ไอ้ลูฟี่ไอ้ลูฟี่มึงโกงอ่ะแม่งโกงผมว่ะทุกคนแม่งโกงอ่ะไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่งสกปรกเกินมันเล่นโกงอ่ะทุกคน ไม่ไหวนะไม่เล่นโกงเราอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมันไซโปอะไรวะทะลุไอวอลมาเลยไอ้เหี้ยแม่งโกงแน่นอน ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่งทะลุไอวอลมาได้ยังไงอ่ะครับคิดดูดิเหี้ยงงนะกูงงแม่งโคตรงงเลย เลมวยหัวฉี่หัวก้น สวยอย่างเงี้ยที่เฟี้ยว ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี เจ็บนะเจ็บนะ หัวแตก easy ง่ายเกินไปครับน้องสาว ถึงเวลาพี่เอาจริงแล้วนะครับพี่ขอจริงเลยนะกัน ไม่องไม่อ่อนอะไรให้หรอกนะครับใครๆก็ตามผมจะไม่อ่อนอะไรให้สักแม้กันนิดเดียวเลย เฮ้ย พันยาอะไรไอสัตว์ โอ้ดันโคตรโง่อะน้อง ตายไปดิครับเฮ้เชื่อเอ้ยโทษทีปืนมันลั่นครับน้องปืนมันลั่นพี่ไม่ได้ตั้งใจครับมันเป็นจังซันแม่สัว กูคือมาจ้าแท้เฮ้ยไม่ใช่ดิน้องเขาดิคือมาไก่แท้ สองควงลากลากหัวปื๊ดปื๊ดปื๊ดหัวแตก ปื๊ด คอยดูนะทุกคนผมจะทำแบบเร็วๆให้ทุกคนดูนะ เนี่ยเจอละ เจ็บนะ เจ็บนะ เออขังตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย สอนมาอาจารย์ทุกคนไอ้เหี้ยแม่งคนไม่ได้ฟุก รู้แค่นี้เดียวอะครับกูยิงโดนเฉยเลยไอ้สัตว์กูจะโหดเกินไปละมั้งกูว่ากูไม่ใช่มนุษย์ละมั้งไอ้สัตว์งงสิน้องงงดิครับ พี่บอกแล้วเกมที่สองพี่เอาจริงแล้วนะ ยังไม่ทันไรจะตายแล้วเหรอน้องสาว หัวแตกเน้นๆนะครับนั่งทำไมครับนั่งขี้เหรอครับน้องไปคุยกับรากมะม่วงเลยสิ อารีโฟรีโฟรีฟาเฮียอาร์สไลด์ตลอดตลอดทำไมน้องไม่ไม่ตึงเท่าพี่อะครับเดี๋ยวพี่จะสอนให้อ่ะป้าเอาป้า เดี๋ยวพี่จะสอนที่บ้านมาหาพี่ที่บ้านนะเดี๋ยวพี่จะสอนให้ เอาป้าน้อง เอาไหมเอาไหมเอาไหมหยอก กูแม่งหมดอารมณ์เลย เหมือนมันรู้อ่ะว่ากูเล่นปืนนี้ไม่เป็นอ่ะ ผมต้องกดตัวละ ยิงไม่โดนเลยว่ะ โอ้ย ไม่ตาย ตาย อย่าคน ตกไปแล้วห้าศูนย์นะครับน้องน้องอ่อนจังเลยครับน้องไปฝึกมาใหม่นะครับผม
That helped me work up my appetite.
หรือไม่ ก็ให้พี่ฝึกให้ที่บ้านนะครับ
Mukbang time!
ได้ป้าได้ป้า ได้ไหมล่ะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ยังไม่มีใครตึงๆเลยว่าวันนี้ ขอเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ละกันนะครับ พอดีว่าอยากจะลูดหัวลื่นเปิดหัวแตกครับ W ทรี ดับเบิลยู อะไรวะ Jelly ยังไม่ได้ซักปืนเลยครับน้องตายแล้วหรอครับน้องทำไมเองมันไก่ไอ้เหี้ยแม่งร้องไห้ขอโทษทีครับที่พี่มันคลอง งงละสิพี่คมขนาดนี้เพราะพี่เก่งที่สุดในกาแล็กซี่นี่แล้วเด้อน้อง อันนี้ อันนี้เล่นอะไรครับ นี่ ตายไปดิครับจะวัดกับพี่เหรอครับยืนโง่ๆอย่างเงี้ยมันง่ายเกินไปเนาะมันง่ายเกินไปครับ เพราะพี่มันครองที่สุดในกาแล็กซี่นี้แล้วเด้อ อีกแล้ว เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ อีกแล้วทุกคนกูกูโคตรจะเบื่อเลย คือมันไม่เท่ครับยิงปืนเนี้ยแม่งโคตรขี้กากเลย เออสวยปืนนี้เฉยเลยไอ้เหี้ยเหมือนมันรู้อ่ะครับอย่างเงี้ยเลยน้องพี่รักเอง อุ้ย ไอ้บอลไม่ติด โอ้อะไรวะไอ้บอลไม่ติดว่ะไอ้เหี้ยกูกระเหล่นซอยแม่ตัวผมแม่ง แบบ ผมประมาทเกินไปแล้วไอ้สัตว์ กูลิ่นสอยนะเมื่อกี้นะโอ้ยไม่ไหวว่ะ ไอเลนสอยครับเมื่อตะกอนอ้าวน้องบอน้อง มาดิ อุ้ยไอ้บอล อุ้ยอุ้ย โอ้อะไรกดไอ้บอลไม่ติดเลยแค่ต่อให้ครับน้องอย่าห้ามครับ สองคิวกูแค่ต่อให้กูไม่อยากจะเอาจริงแค่นั้นเองถ้ากูยิงมึงก็ตายไปนานแล้วไอ้สัตว์แต่กูไม่อยากจะยิงไงประเด็นน่ะเข้าใจปะ ทุกคนเข้าใจผมปะทุกคนเข้าใจ feel ผมปะคือผมอยากจะเล่นกับมันน่ะเออแต่แม่งเสือกไอ้บอลไม่กดไม่ติดแล้วก็เจแม่งยิงเน็ตผมด้วยแหละแล้วก็เจมแกล้งผมด้วยแหละอืม โอ้สัตว์ชิบหายแล้ว โอ้เปิดไม่ตายชิบหายแล้วกู มึงให้กูพันยาก่อนไม่ได้เหรอวะเหี้ยมึงจะกะมึงจะกดกูอย่างเดียวเลยเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ออมให้มึงแล้วไอ้สัตว์กูไม่ออมมือให้มึงแล้วไอ้เหี้ยกูจริงแล้วไอ้แม่มึงมาได้มึงมาได้ไอ้สัตว์ได้นะได้นะ เฮ้ยมันคมจังวะ เฮ้ยมันหลบกระสุนกูได้ด้วยเหรอวะ ใช่หรือวะมันโปรเปล่าทุกคน ตายไปดิสัตว์กูสามศพแม่ง กูอยากจะไฟกับแม่งไอ้เหี้ยมึงมาตบมือไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยกูเอาจริงนะไอ้สัตว์มึงไม่ได้ตึงเหี้ยอะไรหรอกนะไอ้เหี้ยมึงเออ อย่าห้าวครับ กูขอร้องเออชัวร์ไอ้เยทนายว่ะไอ้เหี้ยมึงคิดยังไงมาวัดทนายกับกูมึงคิดผิดแล้วไอ้สัตว์กูนี่มือ sniper มือสังหารระดับหนึ่งของประเทศไทยอะ ไม่โผล่ว่ะ เจ็บแล้วหนึ่ง แตก แตก หัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้นนะร้องร้องอย่าร้องครับน้องอย่าร้องนะครับอย่าร้องครับพี่ขอโทษครับขอโทษคุย มึงเห็นกูก่อนไหมกูก็เห็นมึงคืนอ่ะ มึงงง กูไปไม่ได้ โอ้ไม่งั้นไม่ตายแล้วไอ้สัตว์ตายไปดิอ่าอ่า ไอ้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  ยูกูยูกูยูกู ไอ้ forty forty five ไอ้แย่เสร็จไรตันแล้วตันแล้ว number one number two number three ran yeah
That helped me work up my appetite.
support for the pay and I go กูพูดที่อะไรของกูเนี่ยเมาจัดเลยกูเมากาววะดิ
Mukbang time!
น่าจะเมากาวแหละกูดูจากทรงละ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
โอ เคนะครับผมขอ คลิปนี้ขอสิบล้านไลค์ก็พอครับผมไม่ต้องการเยอะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Starving.